นี้มาซื้อ หุ้นนะผมเนาะของ CP กันนะผมเนาะของเซเว่นนะ CPALL นะผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะซื้อผ่าน Dime นะฮะนี่ครับผม เราเข้าไปดูตลาดหลักทรัพย์กันก่อนนะฮะแล้วก็ไปที่งบการเงินนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะผมเนาะโอ้หนี้สินรวมนะผมเนาะ แต่ละปีนะฮะ นี่ฮะ600,000 กว่าล้านนะครับผมเนาะรายได้รวม นะผมเนาะโอ้พัฒนาไปเรื่อยๆนะผมเนาะ500,000 ล้าน 580,000 ล้าน 80,000 800,000 กว่าล้าน 900,000 กว่าล้านนะครับผมเนาะก็โอ้ กำไรครับผมกำไรก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะผมเนาะเพราะว่ารายได้รวมแบบนี้ขึ้นนะฮะ โอเค เติบโตหมดนะผมเนาะเติบโตหมดแต่สุดท้ายปันผลนะผมเนาะ 2.15 15 แต่ทำไมปันผลมันน้อยลงเรื่อยๆนะผมเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะซื้อของ CP กันนะผมเนาะเซเว่นนะฮะ ก็เข้าไปที่ Dime ซึ่งหุ้นไทยนี่ต้องซื้อขั้นต่ำ100 หุ้นเลยนะผมเนาะบอกเลยว่า นะฮะ แพง <laughs> ถ้าเราคิดว่าแพงก็แพงนะผมเนาะ พักไปมาเยอะมากเลยครับผมเนาะนี่ครับ CP ครับผมเนาะตอนนี้ตลาดเปิดอยู่นะครับผมเนาะช่วงบ่ายนะครับตอนนี้1หุ้นนะผมเนาะ55.75นะผมเนาะ โอเคนะฮะเนี่ยหุ้นสามัญนะขนาดใหญ่บริการจ่ายเงินปันผลด้วยนะครับ นี่ครับผมเนาะนี่เขาวิเคราะห์ให้นะผมเนาะว่าวิเคราะห์ว่าควรซื้อได้แล้วอะไรแบบนี้นะผมเนาะ โอเคนี่ครับผมเนาะข้อมูลทั่วไปนะผมเนาะดำเนินธุรกิจ ในเครื่องหมายการค้า 7-Eleven นะผมเนาะแล้วก็ผลิต ต่างๆนานานะผมเนาะมีแมคโครด้วยนะแล้วล่าสุดโลตัสด้วยใช่ปะ นะผมเนาะโอเค เรามาซื้อกันนะผมเนาะ นี่ฮะตรงนี้เขาเขียนไว้เลยนะผมเนาะจำนวนหุ้นขั้นต่ำเนี่ย100หุ้นนะผมเนาะต้องซื้อขั้นต่ำ100หุ้นนะฮะ ลองใส่แค่10หุ้นแบบนี้นะผมไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะต้อง100หุ้นนะผมเนาะ แล้วราคานะผมเนาะจะนี่ฮะยอดที่ต้นชำระนะผมเนาะ5,558นะผมเนาะค่าธรรมเนียมนะผมเนาะ9 บาทเลยนะครับโอเค มา เราซื้อกันเลยนะผมเนาะ วันนี้วันที่17มิถุนายนนะผมเนาะซึ่งถ้าเราซื้อวันที่26ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมใช่ไหมโอเคแต่ไม่เป็นไรครับผมเนาะเราซื้อให้ดูกันนะฮะ นี่ฮะ จะประมาณนี้ผมหน้านี้นะผมเนาะก็จำนวน100หุ้นนะผมเนาะ ตั้งราคาไว้นี่ครับผมราคาที่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่น8 บาท โอเคจะประมาณนี้นะผมเนาะยืนยันกันซื้อใส่รหัสผ่านครับ รอสักครู่นะผมเนาะตอนนี้ก็โอเคบันทึกภาพเรียบร้อยแล้วก็รอคำสั่งนะผมเนาะเพราะตอนนี้ก็คือ รอปุ๊บเดี๋ยวถ้าจับคู่ได้ปุ๊บก็เดี๋ยว มันจะเข้าไปที่รายการของเรานะผมแล้วก็ที่สินทรัพย์ของเรานะผมเนาะอันนี้ก็เพิ่งซื้อเมื่อกี้นะผมเนาะนี่ฮะ หุ้นแสนสิรินะผมเนาะวันที่17อันนี้ซื้อช่วงเช้านะฮะ500หุ้นนะผมเนาะ500ก็700กว่าบาทนะฮะนี่ฮะ โอเคตอนนี้ก็รอให้ CP ของเราจับคู่กันขายกันก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ นี่ครับจับคู่เรียบร้อยติดลบเรียบร้อยซื้อปั๊บติดลบเรียบร้อยแล้ว นี่ฮะ ซื้อเสร็จแล้วนะครับผมเนาะเสร็จแล้วนี่ครับจับคู่เสร็จแล้วนะผมเนาะโอเค นี่ครับจะประมาณนี้นะผมเนาะซื้อผ่าน Dime นะฮะง่ายๆครับผมเนาะ นี่ฮะซื้อหุ้นต่างประเทศนะผมเนาะก็ลงทุนได้ขั้นต่ำ50 บาทนะผมเนาะ โอเค นี่ครับ นี่ฮะอันนี้3หุ้นต่างประเทศนะผมเนาะก็ลงไว้เล็กๆน้อยๆโอเคนะฮะมีหุ้นไทยโอเคจะประมาณนี้ผมเนาะ